อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันเที่ยวไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ก็วันนี้เราก็มาอรุณสวัสดิ์ในวันตรุษจีนเป็นวันเที่ยวเนาะวันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ก็เช้านี้นะคะ เราก็มานี่เลยค่ะ ขนมเทียนนะคะ ขนมไหว้ตรุษจีนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆค่ะ เราก็เป็นคนที่ชอบขนมเทียนนะคะ แต่ว่ายังไงล่ะ ไม่ชอบทานที่แบบร้อนๆนะคะ เนื่องจากแป้งเขาตรงนี้นะคะจะค่อนข้างเหนียว และจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบทานเหนียวๆนะคะ เราก็จะต้องเอาใส่ช่องฟรีซนะคะ หรือว่าใส่ตู้เย็นแช่ไว้ก่อนนะคะ ก่อนจะทาน อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะทุกคนจะก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบทานแบบไหนนะคะ ก็เป็นขนมเทียนที่พี่ที่บริษัทนะคะ เอามาฝากนะคะ ก็เราก็ถือกลับมาทานที่บ้านนะคะ แล้วก็เอามาไว้ทานกับกาแฟอย่างนี้ เราก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ บ้านนี้จะไม่ชอบขนมที่แบบขนมเทียนที่อุ่นๆนะคะ เนื่องจากแป้งเขาจะเหนียวนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ชอบทานอะไรเหนียวๆยืดๆนะคะ ก็เลยเอาเข้าตู้เย็นก่อน แล้วก็เช้ามาวันนี้เราก็มาทานนะคะ เนื่องจากแป้งเขาเซ็ตตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะเขาก็จะชอบทานแบบนี้มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นไส้หวาน ทานกับกาแฟดำร้อนๆคืออร่อยมากค่ะทุกคนจ้ะ มีใครแบบชอบทานขนมเทียนแบบนี้ไหมคะ คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าแฟนที่บ้านเขาก็ไม่ชอบทานแบบนี้นะคะ เขาก็ต้องอุ่นแบบทานร้อนๆ แต่ว่าส่วนตัวเราก็คือชอบแช่ตู้เย็น แล้วก็เอาออกมาทาน อันนี้ก็เป็นความชอบที่ไม่น่าแปลกเนาะ ก็ พอเอามาทานกับกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากๆเลย ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ ตรุษจีนเป็นวันเที่ยวนะคะ บ้านนี้ก็วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเตรียมลงคลิปลงอะไรแต่เช้ามากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ แต่งชุดจีนนะคะ ส่วนลูกชายก็เนื่องจากเป็นพี่ป.6 แล้วก็ไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ เนื่องจากทางโรงเรียนก็ให้ใส่เสื้อสีแดงกางเกงพละประมาณนี้นะคะ เนื่องจากเขาเป็นเด็กผู้ชายด้วย ส่วนน้องออมี่ก็จะแบบใส่ชุดจีน แล้วก็ต้องแต่งหน้าให้เขานิดนึง ทำผมให้เขาแบบดูเข้ากับเทศกาลของวันนี้หน่อยก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาทานขนมเทียนนะคะ กับกาแฟดำจ้าทุกคนจ้า ทานแบบเย็นๆแป้งเซ็ตตัวแบบนี้อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่เคยลอง <laughs> ลองแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาทานเลยนะคะ เขาจะไม่เหนียวนะคะ ทุกคนจะก็อร่อยไปอีกแบบค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาส่งกำลังแรงใจให้เพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ เพื่อนบางท่านที่อยู่หน้าฟีดก็ปังๆไปหลายท่านแล้วนะคะ เราก็อยากปังบ้างนะคะทุกคนจ๋าขอขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าไปแล้วค่ะ